สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ ผมเห็นใครบางคนนะครับ มานั่งคุมุอยู่นะครับ ที่หลังร้านกาแฟนะครับผม ครับกำลังนั่ง คิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผม อ้าวคุณหน้าคุณตาสวัสดีครับ
สบายดีสบายดีครับสบายดี
มานั่งเฮ็ดหยังเนาะแบบนี้ตรงนี้สิกรีดยางบ่ครับหรือสิเฮ็ดหยัง
ว่าสิมาขอสมัครงานครับ
บ่
ครับ สมัครกรีดยางในสวนนี่แหละครับ
โอ้
พอได้มีที่ซุกหัวนอน
ครับผม
นะครับ อืมเพิ่นสิว่าจั่งใดน้อเจ้าของสวนเพิ่น
มาทางใดล่ะครับนี่
ผมมาทางไกลเลยครับทางเวียงร้อยเอ็ดพุ่นแหละครับ
โอ้ครับผม
แม่นครับ พอดีทางบ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดครับพี่น้องครับ
ครับ
ตกการตกงาน
ครับ
ได้ยินข่าวว่าแถวนี้มีการมีงานแหน่ก็เห็นสวนยางว่ารับสมัครงานเนาะ
ครับผมอือฮึ
เห็นบอกว่ารับสมัครคนกรีดยางก็เลย เอ้ยพอได้พึ่งพาอาศัยเพิ่นเนาะก็เลยมาลองสมัครดูนี่แหละครับ
พอได้เข้ากินเนาะครับเนาะ
เมียนครับเมียนครับ
อ๋อก็อยู่ซอยเดียวมุมุมิมิเท่านี้นะครับเนาะ
<laughs> ครับผม
<laughs> นั่งสิคือสิเฮ็ดหยังครับบ่นี่
เมื่อกี้เพิ่นมาเบิ่งว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้พะนะครับ
โอ้
ครับ
กรีดยางพร้อมตื่นมาก็กรีดยางได้เลยเนาะนี่เนาะ
เมียนครับถึงมันก็ตีดกรีดยางได้เลย
เข้าห้องน้ำก็กรีดยางได้เลย
เมียนแล้ว
โอ
ไม่ต้องเดิน้ทางไกลว่าซั่น
ในเฮือนนี่เด้สะบ่แม่นมีต้นยางนะพร้อมบ่นี่ก็
ในเฮือนนี่บ่ผมว่ามันบ่มีหรอกครับ
บ่ <laughs> บ่มี
เดี๋ยวไป บ่มีนะมีพญานาคอยู่องค์หนึ่งในหั่น
บ่มีเด้ครับ
อืม
มีแต่หน้าห้องน้ำเนี่ยเนาะครับเนาะ
เมียนครับเมียนครับ
อ๋อสวนยางเจ้าใหญ่เนาะครับเนาะ
โอ้ยน้องของเพิ่นก็ถ้ามันมีทีหลายเนาะ
ครับผม เอาอยู่มุมุมิมินี่แหละครับเนาะ
เนาะแม่นครับ
นี่นะครับ ก็เพิ่นจะมาหารับจ้างกรีดยางนะครับผม
เออ เมียนแล้วครับเมียนแล้ว
แล้วก็มาขออาศัยอยู่ตรงนี้นะครับผม เนาะแล้วซื้อหยังล่ะครับนี่
ไม่รู้ว่า ผมบ่ครับ
ครับผม
อันเพิ่นว่าได้ยินว่าเอาที่เสกจังซั่นล่ะครับแม่น
เอ้าแม่นเอาที่เซสิครับนี่
แม่นเพิ่นว่าจังซั่นล่ะเพิ่นว่าได้ยินว่าเอาที่เสกเอาที่เสกนี่ล่ะ
อ๋อเอาที่เซดังเนี่ยแหละครับ
โอ้เอาเพิ่นเพิ่นดังอยู่บ่ครับ
แม่นครับผม
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังคือดังครับ
อ๋อคนติดตามเพิ่นเป็นล้านหมดได้หรอครับ
โอ้ยเอ้ยล้านหยังครับผม หัวล้านบ่ครับ
<laughs> บอบอครับ เห็นเห็นว่าเพิ่นก็บอกโชคบอกลาภดีได้หรอครับเอาที่เซนะ
โอ้สวยครับแค่ใกล้เคียงและเฉียดฉิวนะพี่น้องนะพอเสียวๆนะครับ
อ๋อพอเสียวๆนะครับนม
เนี่ยนะพอเสียวๆครับ
โอ้นะครับ
ก็มาพึ่งพาอาศัย
สรุปแล้วไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับเป็นพี่เอาที่เสกเรานี่เองนะครับผม
ครับผมครับผม ครับมาพึ่งพาอาศัยบารมีลุงพลบารมีพี่กินี่แหละครับเออ
<laughs> ครับผม นะครับผม
เอ่อพี่กิก็ให้ที่ซุกหัวนอนตรงนี้นะพี่น้องนะ
โอ้มอบ
นี่แหละนะครับอืม
เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือยังหากุญแจอยู่เนาะ
หากุญแจหาไม่เจอครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ
<laughs> ล็อก ล็อกจังไดมันสิเข้าได้อยู่บ่นี่
<laughs>
<laughs> ล็อกตันยังไว้นี่กุญแจนี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยดอกหลอกจ้างดีมาสันว่า
โอ้ล็อกอย่างดีเลยนะครับ
ก็ตอนนี้เรากำลังวางแผนกันนะว่าจะทำห้องน้ำตรงนี้เป็นส่วนตัวเราเนาะ
ครับผม
แล้วก็ของของทางร้านเรานี่แหละก็เข้าตรงนี้เออนะครับ
ครับผม
ประมาณนั้น
อ๋อเร็วๆนี้นะครับ
โอ้ยสิ้นปีเจอกันครับพี่น้องครับอ่าแล้วก็
ครับผมสิ้นปีเจอกัน
ข้างในก็กำลังสั่งจากร้านที่เขาทำอะไรนะเขาเรียกตกแต่งภายในบ่
โอ้ตกแต่งภายใน
อ่านะฮะใช่ครับ
built-in นะครับ built-in
ถูกต้อง built-in นะครับ
โอ้โห สุดยอด
คอยดูว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับ
<laughs> นี่นะครับยึดร้านกาแฟเรียบร้อยแล้วนะ
นะฮะตอนนี้ก็ยึดไปแล้วนะฮะ
ยึดสวนยางยึดร้านกาแฟเรียบร้อยนะครับพี่เอาทิเสกของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ ร้านครับร้านกาแฟกกอกนะครับ สวนยางนะครับ หน้าบ้านลุงพลนะครับ ผมขอให้มีความสุขกับการพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผมครับผม
ผม สวัสดีครับ